นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ ในเรื่องของนะครับหน่วยการเรียนรู้เรื่องนะครับ ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว นะครับ วันนี้คุณครูก็เตรียมนะครับคลิปนะครับพร้อมทั้งคลิปนะครับ เดี๋ยวนักเรียนรับชมคลิปนี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ ชมคลิปนี้พร้อมกัน นะครับ
บายดีกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมารู้จักกับเรื่องขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมของชุมชน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่า วัฒนธรรมกันก่อนนะคะ ประเพณีหมายถึงสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียม หรือจารีตนิยม ซึ่งแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป โดยขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างและสังคมด้วยค่ะ ส่วนวัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ทำให้เจริญงอกงามแก่หมู่คณะ เป็นแบบแผนหรือวิถีชีวิตของสังคมที่มีมาเป็นเวลายาวนาน มีการปรับปรุงและสืบทอดให้เหมาะสมกับยุคสมัย ได้แก่ภาษา การแต่งกาย การทำความเคารพ ความคิดและความเชื่อเป็นต้น เอาละค่ะน้องๆ วัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละท้องถิ่นนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยนะคะ
พ่อครับ คนในทีวีเขาทำอะไรกันเหรอครับ
เขาเรียกว่าประเพณีบุญบั้งไฟอะลูก
บุญบั้งไฟคืออะไรเหรอครับคุณพ่อ
ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งจะนิยมทำกันในเดือน 6 ถือเป็นประเพณีสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนะ เพราะตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ชาวอีสานมีความเชื่อว่าถ้าปฏิบัติตามประเพณีบุญบั้งไฟ ฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล
แล้วทำแล้วอาจจะช่วยอะไรเหรอครับ
ถ้าปีใดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ชาวอีสานมีความเชื่อว่าฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล เกิดความอุดมสมบูรณ์ไม่มีโรคภัย งานบุญบั้งไฟจึงถือเป็นงานประเพณีประจำปีที่สำคัญของชาวอีสาน พอใกล้ถึงวันงาน ชาวอีสานไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะกลับบ้านไปร่วมงานบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นงานที่สร้างความรักความสามัคคีของคนท้องถิ่นเป็นอย่างดีเลยแหละลูก
น่าสนุกจังเลยครับ นอกจากงานนี้แล้วยังมีงานอื่นอีกไหมครับคุณพ่อ
ประเพณีของแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีแตกต่างกันไปนะลูก อย่างภาคกลางของเราก็จะมีประเพณีแข่งเรือ ประเพณีแข่งเรือเป็นการละเล่นที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยในชนบทที่อยู่อาศัยใกล้น้ำ ในช่วงเดือน 11 และเดือน 12 ชาวบ้านเว้นว่างจากการทำไร่ทำนาก็จะมีโอกาสพบปะกัน แต่ปัจจุบันประเพณีการแข่งเรือยังมีเหลืออยู่บ้างไม่มากเหมือนสมัยก่อน เพราะการดำรงชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อน ถ้าอย่างนั้นภาคอื่นๆก็มีประเพณีแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะลูก อย่างภาคเหนือก็จะมีประเพณีปอยสางลอง ประเพณีปอยสางลองคืออะไรหรอครับคุณพ่อ ประเพณีปอยสางลองก็คือประเพณีบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีประจำปีของชาวไตหรือไทยใหญ่เกือบทั้งหมดของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประเพณีนี้เป็นการนำเด็กชายที่มีอายุครบบวชเข้าพรรษาเป็นสามเณร โดยช่วงเช้าเด็กชายทั้งหมดจะแต่งกายแบบเจ้าชาย โดยเลียนแบบเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวช การแห่จึงนิยมให้ลูกแก้วขี่ม้า ขี่ช้างหรือขี่คอคน เพื่อให้เหมือนกับม้าของเจ้าชาย อ้อ คุณพ่อครับ แต่ผมเคยเห็นภาคใต้อ่ะเขาก็มีการแข่งเรือเหมือนกันนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นภาคใต้จะเป็นประเพณีการแข่งเรือยอกอง ประเพณีการแข่งเรือยอกอง หรือที่ชาวนราธิวาสเรียกว่าคอกอน ซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองของคนท้องถิ่นในจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเรียกตามลักษณะของเรือเพราะมีขนาดไม่เล็กและไม่ใหญ่ ซึ่งมีความสวยงามมาก ถ้ายิ่งเรือที่ประกอบเสร็จใหม่ จะมีการทาสีตกแต่งลวดลายอันประณีตบรรจงอย่างสวยงามมาก เรือยาวกองจะใช้ในการประกอบอาชีพการทำประมง จนถึงในปัจจุบันก็ยังมีอยู่ แต่อาจจะน้อยลงกว่าแต่ก่อน น่าสนุกทั้งนั้นเลยนะครับคุณพ่อ ใช่แล้วล่ะ ถ้ามีโอกาสพ่อจะพาไปดู
ให้น้องๆเลือกยิงคำตอบที่ถูกต้อง น้องๆ คะ ประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ นั้น จะแตกต่างกันไปแต่ละท้องที่ ภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาและภูเขาสูง การติดต่อกันระหว่างชุมชนจึงค่อนข้างลำบาก แต่ละชุมชนจึงมีประเพณีต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแตกต่างกันออกไป เช่น ประเพณีการบวชลูกแก้ว ประเพณีการลอยกระทงเป็นต้น ที่อยู่อาศัยก็จะเป็นแบบที่เคยปลูกกันมา เช่น บ้านทรงแบบกาแล
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมีสภาพภูมิศาสตร์ที่แห้งแล้งขาดความอุดมสมบูรณ์ด้วยสาเหตุนี้ชาวบ้านจึงมีความคิดและความเชื่อที่จะขอฝนให้ตกตามฤดูกาลจึงได้เกิดประเพณีบุญบั้งไฟและประเพณีแห่นางแมวเป็นต้น
ภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบลุ่ม มีความอุดมสมบูรณ์จากแหล่งน้ำมาก วัฒนธรรมต่างๆ ก็จะเกี่ยวข้องกับน้ำ เช่น ประเพณีการแข่งเรือ ประเพณีการลงแขก ลักษณะการสร้างบ้านก็จะเป็นบ้านทรงไทยมีหลังคาสูง และยกพื้นสูง เพื่อช่วยในการระบายอากาศเป็นต้นค่ะ ภาคใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่จะติดทะเล ประเพณีและวัฒนธรรมส่วนใหญ่จึงเกี่ยวข้องกับน้ำและทะเล เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ไปร่วมสนุกกับกิจ
อ่ะ นะครับก็ นะฮะก็ <coughs> คลิปนะครับที่ได้รับชมไปนะครับก็เป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนะครับในชุมชนในครอบครัวและก็ทั้งภูมิภาคก็คือทั้ง4ภูมิภาคนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับหลังจากจบนะครับการเรียนการสอนในวันนี้คุณครูก็มีชิ้นงาน1ชิ้นนะครับที่จะนักเรียนทำนะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในไลน์กลุ่มผู้ปกครองพร้อมกับคลิปนะครับที่ตัดต่อเสร็จแล้ว นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนของครูนะครับตั้งใจฟังนะครับคลิปนะครับแล้วก็นะครับทำงานนะครับที่รับมอบหมายให้สิ้นนะครับโดยที่ดูนะครับเนื้อหาจากในคลิปประกอบกับในหนังสือวิชาสังคมศึกษาที่ลูกๆทุกคนมีอยู่นะครับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ